สวัสดีครับ เรื่องบางเรื่องหากใครไม่พบกับตัวเองก็คงไม่เชื่อหรอกครับ สมัยก่อนเด็กที่เกิดมาทุกคนจะต้องทำแม่สื่อ แขวนที่ข้อมือ เกือบจะทุกคนก็ว่าได้ สำหรับคนโบราณถือว่ามีความสำคัญมาก หมายถึงว่าจะต้องมีพี่เลี้ยงหรือแม่สื่อ คอยปกปักรักษาให้อยู่เย็นเป็นสุข บางรายถึงขนาดร้องสองเดือนสามเดือนไม่มีสาเหตุไม่มีที่มาที่ไป ก็อาจจะเพราะ ไม่มีแม่สื่อคอยปกป้องคุ้มภัย ครับและเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคมปี หกหนึ่ง ผมและภรรยาได้ไปเยี่ยมพ่อแขคงทน ที่บ้านรัตนบุกดา ตลาดหัวอิฐนครศรีธรรมราช ท่านอายุเฉียดร้อยแล้ว ซึ่งท่านได้ล้มป่วยด้วยโรคชรานอนติดเตียงมาเป็นเวลาแรมเดือนแล้ว เมื่อผมและภรรยาไปถึงไม่เกินห้านาที ท่านลุกขึ้นนั่ง เหมือนคนปกติ สร้างความมึนงงและตกใจให้กับลูกหลานที่เฝ้ารอดูอาการท่านอยู่ ท่านบอกว่าลุกขึ้นมาเพื่อเอาตำราแม่สื่อให้กับผม ได้ช่วยเหลือผู้คนจากรุ่นสู่รุ่นเหมือนที่ท่านได้ทำมาแล้ว และคนที่รับได้จะต้องมีคุณธรรม ประจำใจ ห้ามทำเป็นการรับจ้างหรือผลประโยชน์ในทางธุรกิจ หลังจากนั้นท่านได้ถ่ายทอดความรู้ แนะนำวิธีการทำให้อย่างละเอียด และผมสัญญาว่าจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด ให้สมกับที่ท่านไว้วางใจ พ่อแขได้เอามือลูบหัวกับผมและพยักหน้า หมายถึงเสร็จภารกิจของท่านแล้ว หลังจากนั้นท่านก็ได้จากพวกเราไปอย่างสงบ สร้างความเสียใจอาลัยรักแก่ลูกหลานและครอบครัวเป็นอย่างยิ่ง พ่อแขคงทน ท่านเป็นปูชนียบุคคลที่ควรได้รับการยกย่อง ท่านเป็นคนที่มีน้ำใจอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ ท่านจึงเป็นคนที่รักยิ่งของคนรอบข้างตลอดมา
เก่งมาก คนมีบุญเน้นไหมล่ะ
มันจึงได้ก็ดีเลยนะ
มาถึงได้ของดีเลยยกขึ้นเกี้ยนเรียบร้อย แก่งมาก
ตอนนี้เขียนอะไรยังไง
ลูกคนหวานที่เยี่ยมนะคน ที่ที่เยี่ยม
อ๋อ
ลูกพูดว่าที่
มันชัด
วัดไม่เรือเป็นสี่เหลี่ยม
มันชาดี
อืม
เมรือกัวนานาก้นนานาพนานาก้น
มึงไหวเองมึงไหวเอง
ทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจึงได้เกี้ยนยันลงตรง
หวานที่เยี่ยม
อ๋อ
กลาง
โอเค
หวานที่เยี่ยม
สี่เหลี่ยมจัตุรัส
นี่ชัดกัน
อามาสี่เหลี่ยมเป็นบรรทัดโต
ไอ้เยอะๆไปก็ได้
ไอ้เย้ยเอออ่าประมาณนี้อ่าแหละ
แรก
อ่า
นี่ที่ที่เยี่ยมทุกคนเยี่ยมเอง
ว่า
ข้อละข้างมุมนี้ ข้อละข้างตัวข้อละข้างกัน
อ่า
ก็ระฆัง
เจ็ดมุมกันนะ มุมนี้ข้อละข้างที่มุมมัน
มีที่มุมก็ก็ระฆังที่มุม
ข้อละข้างที่มุม
ยันเลย
อืม
พ่อผูพ่อสัมเภา
พอต้องเฝ้า
เวลา อู
ก็ระฆังพอต้องเฝ้าถ้าอุ
ลูกมาเลยนะ
ครับ
ข้อละข้างข้อละข้าง ที่มุมพ่อผู
ครับ
แล้วก็ สองตัวไม่รู้ใส่
ทำตัวไม่เรือเลย
ตัวไม่รู้จะได้
อ๋อ
ตัวมาเรือเดียว
แรงได้
ครับผม
เดียวเนี่ยเดียวอะไรเนี่ย
สองตัวไม่รู้ได้
ตัวไปดูนี่เขียนลงเพี้ยนลงไปไหม
ใส่ แต่เพชรเพชรตะกัวนี่
อืม
ถึงเขียนลงไปมั้งตัว
เพชรตะกัวเขียนเลยเขียนเพชรตะ
เขียนเขียนลงไป
เออแม่แกตั้งแม่ซื้อให้เออ
กัว
เละเสียงตาเละเสียง
แกเกี้ยน
เขียนตะกัว
ตา
ครับผม
เขียนไป
มันครูมั่วอยู่ไหนอะนะ
ที
ถึงขอละครั้งนี้ไม่ไม่ฟังออกไปขอ
เขียนนั้นทุกคน
นะ
ละครั้งนี้
พี่น้องครูมั่วอยู่ไหนเห็นไหม
ก็กับคนอยู่ในกาตาหน่อย
โอ้
พอแกทำพิธีถึง
เอาละเดิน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 จับ
ที่อยู่กันตรงนี้ช่วยพิทักษ์รักษาไปซ่องอยู่ซ่องประคองรักษาจะพ้นคนหน้าอย่ามาลอกล้อนอย่ายิกอย่าหยอกลอกจากบางอ่อนยืนเดินนั่งนอนช่วยรักษากุมารีกุมารา
ครับสมบอลครับแต่
ได้ ความจำ
ลองจากแก๊ปไปจานะคือ
เลย หลายเส้นหลายเส้น อะไรก็ได้หลายเส้นพอ
แค่ของต้น
เออเละมั่งอ่ะแต่อ๋ออีเราอะ
อ่า
คือน้ำรักอุ่นอย่างเกี้ยนได้เป็น
โอ้โห ชุดโยนอย่างเกี้ยยืนนำระคุณได้เลย
อ๋อโอ้ย
ขอบคุณมาก
ให้นี่ไหม
ไอ้
แน่แค่คงทนเฮ้ย
ขอบคุณจริงๆครับคุณจริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้แก็บบานเป็นจัดวิธีแล้วลูกนะครับ
ตายเลยกันได้